แล้วหนูก็คิดว่าไม่ทุกคนไม่ควรจะเชื่อร้อยจนกว่า จะได้ลองทำอ่ะแล้วรู้สึกกับตัวเองว่ามันมีผลไหมอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวเองอ่ะคือรู้เลยรู้สึก สวัสดีค่ะ เอกนะคะ บุษกรนะคะหงส์มานพนะคะเราเป็นลูกคนเล็กใช่ไหมคะแล้วก็เราโตมาในครอบครัวคนจีนอะไรเงี้ยค่ะหนูจะโตมาด้วยความที่เราเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมั่นใจอะไรเงี้ยค่ะชีวิตจับพลัดจับผลูมาเป็นนักแสดงประมาณอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปทำงานทุกวันด้วยความ พะวง <laughs> ไม่แน่ใจว่าแบบว่านึกออกไหมว่าเหมือนเราอยากทำให้ดีมันกดดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากจะดีเราอยากจะเก่งแล้วเราไปแล้วมันเหมือน เราเครียดแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักอะค่ะเพราะว่าเราเหมือนเรากดดันแล้วเราอยากทำให้มันดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเหมือนอมทุกข์อะกดดันตัวเองจนเกินไปจนแม้กระทั่งทำในสิ่งที่เรารักก็ยังไม่มีความสุขอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยกล้าพูดความรู้สึกของตัวเองแต่ว่าชีวิตก็คือไม่ได้มีอะไรยากนะคะก็คือสำหรับเอ็กก็โตมาตาม step อะตัวเราก็ เรียนสอบเข้ามหาลัยหนูก็ทำได้ดีในทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรา push ตัวเองมากอะไรเงี้ยค่ะก็เรามีพี่น้องเยอะแล้วเขาเก่งกันหมดอะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบอย่างน้อยเราก็ต้องทำให้ได้ไม่ต้องดีกว่าเขาก็ได้แต่ต้องไม่ห่างกับเขามากอะไรเงี้ยค่ะโตมาด้วยความรู้สึกเนี้ยว่าเราต้องตามพี่น้องให้ทันอะไรเงี้ยถ้าเราทำงานด้วยแล้วเราเรียนด้วยแล้วเราก็มีเป้าว่าเราอยากจะเข้าที่นี่มหาลัยนะคะก็เราก็พี่สาวก็เข้ากันหมดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องเข้าให้ได้อะไรเงี้ยค่ะโดยที่ถามว่าเราชอบไหมเราตอบไม่ได้นะว่าเราชอบไหมแต่เราแค่รู้สึกว่าเราต้องไม่ต่ำกว่านี้อ่ะเอกว่าเอกไม่ได้เป็นคนโชคร้ายอ่ะ คือชีวิตไม่ได้รู้สึกว่ามีจุดไหนที่เราลำบากเลยนะคะ แต่ทุกจุดอ่ะเราอยู่ด้วยความที่เราแบบเราไม่ได้มีความสุขเหมือนเราพุชตัวเองไปเพื่ออะไรไม่รู้ <laughs> โดยที่มันก็ไม่ได้มี สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องลำบากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป้าหมายที่เราเหมือนเราตั้งขึ้นมาเองแล้วเราก็พุชตัวเองไปโดยที่เราไม่ได้ต้องการด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็เลยมันเหมือนแบบ เหมือนเราวิ่งตามอะไรสักอย่างอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะเมื่อเกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิตใช่ไหมคะอย่างของเอ๊ได้รู้สึกว่า ตอนที่เรากำลังจะแต่งงานเราแต่งงานเรามีลูกอย่างเงี้ยค่ะเอ๊ว่าอันเนี้ยก็เป็นตัวแปรหลักแต่ว่าช่วงนั้นเราก็ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ค่ะก็คือมันเป็นช่วงที่เรากำลังจะแต่งงานเนี้ยค่ะก็คือกำลังจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เงี้ยมันเป็น step ชีวิตที่มันโตขึ้นนะคะหนูว่าการที่เราเลี้ยงลูกการที่เราสร้างครอบครัวมันก็คือทำให้เราเหมือนแบบต้องดูแลคนอื่นน่ะแล้วก็มันทำให้เราเหมือน เติบโตขึ้นแบบ ทันทีเลยอย่างเงี้ยค่ะชีวิตเด้งเหมือนเป็น step มากเลยค่ะเอ้เป็นคนแบบวางแผนมากว่าเราเรียนจบเราทำงานเราแต่งงานเรามีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ก้าวตาม step นั้นไปอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้เราต้องเป็นหลักให้ลูกอะค่ะเป็นสัญชาตญาณความเป็นแม่ที่เราแบบ มีขึ้นมาเพราะพอเรามีลูกอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้นึกถึงตัวเองเป็นอันดับหนึ่งและชีวิตจะนึกถึงลูกอันดับหนึ่งอันดับสองก็คือภาพรวมครอบครัวแล้ว แล้วเราเนี่ยเป็นอันดับ3ครอบครัวเราก็รองลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะลำดับความสำคัญในชีวิตมันก็เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยค่ะ แม้กระทั่งงานที่เรารักมาก เราก็ยอมแบบหยุดมันไว้เพื่อเลี้ยงลูกก่อนตอนนี้รู้สึกว่า step ชีวิตเด็กอ่ะมันไม่ได้อาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นนะที่แบบทำงานจนสุดทางแล้วเราค่อยมีครอบครัวอะไรเงี้ยของเอ็กมันเหมือนเอ็กพอเอ็กเพิ่งเริ่มงานแล้วเอ็กก็ เหมือนตัดงานอะไรเงี้ยฟึบแล้วเราก็มีลูกก่อนใช่ป่ะ แต่พอถึงตอนเนี้ยลูกเอ็กเนี่ย6 ขวบแล้วกำลังจะ7 ขวบแล้วค่ะเรายังอายุเรา ยังทำงานได้อยู่เลยค่ะในความรู้สึกก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่า ตอนเนี้ยเราได้ทำเต็มที่ไปแล้วกับเวรของครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะช่วงเวลาเนี้ยเป็นเวลาที่จะได้แบบกลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก อีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวเอกก็ยังมีแรงอยู่และยังมีไฟอยู่อย่างเงี้ยค่ะเเป็น step ชีวิตที่แปลกดีเพราะว่าอย่างเพื่อนเอกก็กำลังจะเริ่มสร้างครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับเราคือเอาให้มันผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็มีเขาเรียกสามารถมาโฟกัสกับความชอบของเราอะซึ่งความชอบของเราในตอนนี้มันไม่มีความกดดันด้วยค่ะเพราะว่า หนูไม่ต้องทำก็ได้ถูกไหม หนูไม่ได้จำเป็นที่จะต้องหาเงินเพื่อ
ไม่ต้องพิสูจน์
เลี้ยงชีพหรือเราไม่ต้องพิสูจน์เราไม่ได้ต้องแบบเป็นใครเราไม่ได้ต้องแบบว่าฉันต้องหาสามีที่ดีอะไรเพราะว่าเราทำมันสำเร็จหมดแล้วหรือว่าเราไม่ต้องมีลูกที่ดีเพราะเราก็สำเร็จไปแล้วเลยค่ะเพราะฉะนั้นจุดตอนนี้เองอยู่ในจุดที่ว่าทำในสิ่งที่เราอยากทำจริงๆอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุขโดยที่เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนครอบครัวเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดีหนูมี สามีก็คือพี่กัปตันนะคะที่ค่อนข้างช่วงวัยมันต่างกันเยอะค่ะเพราะงั้นมันถึงวัยที่พี่ตันเขาต้องมีลูกแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนเป็นไฟล์บังคับเราไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะถามว่าตอนนั้นเรา พร้อมจะออกไหม คือไม่ได้พร้อมนะคะก็คือคิดว่าอ๋อเดี๋ยวคลอดปุ๊บแล้วจะกลับไปทำงาน <laughs> ยังคิดอยู่เลยว่ามันน่าจะแบบปี2 ปีเราก็กลับได้อะไรเงี้ยค่ะแต่พอมันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะมันกลับไม่ได้เพราะว่าเราแบบ ลูก พูดว่าลูกไม่พร้อมอะค่ะลูกเนี่ยเขาสามารถจะสื่อสารได้ใช่ไหม <laughs> แล้วเขาก็พูดความต้องการของเขาออกมาเลยอย่างของเอก็โดนอย่างปีที่แล้วอะค่ะจะเล่นละครใช่ไหมคะพีผู้ใหญ่ติดต่อมาก็ถามลูกลูกก็บอกว่ามาม่าดินยังไม่พร้อมคือเขาสามารถบอกเราได้เลยว่าเขาไม่พร้อมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟังเขาอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอันดับหนึ่งในชีวิตเราอย่างที่บอกมันไม่ใช่ตัวเราละมันคือลูก ครอบครัวแล้วถึงเป็นเราใช่ไหมคะเพราะงั้นเราก็ต้องฟัง เจ้าอันดับหนึ่งในชีวิตเราก่อนว่าโอเคจุดนี้เขายังไม่พร้อมเราเขาไม่พร้อมจริงๆถึงขั้นเขาพูดออกมาว่าเขาไม่พร้อมเขาต้องไม่พร้อมมากๆอย่างเงี้ยค่ะเราฟังเขาก่อนเพราะว่าเขายังอยากเจอเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะเขายังชีวิตเขามันยังผูกกับเรามากอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้ถามเขานะเขาบอกโอเค อย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะมี timing ของเขาซึ่งเด็กแต่ละคนมีไม่เหมือนกันเด็กบางคนอาจจะ 2-3 ขวบเขาอาจจะพร้อมแล้วก็ได้แต่ว่าลูกเราอ่ะเขาไม่พร้อมอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องตามเขาแล้วเวลามันก็เลยล่วงเลยมานานมาก จนถึงตอนเนี้ยที่เขาเกือบจะ7 ขวบเนี่ยค่ะถึงวันที่เขาโอเคเราเอกกล้าปล่อยเขาด้วย เพราะว่าเขาแสดงความมั่นใจออกมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถแบบ ทำงานได้อย่างสบายใจ step ชีวิตแต่ละคนมันไม่มีใครเหมือนกันอะ ถามว่าวันนี้เอ็กสมมติเอ็กกลับมาใช่ไหมเอ็กก็มั่นใจนะว่าเราคง ไม่ได้ กลับไปได้อย่างง่ายอะเรามันรอยต่อที่เกิดขึ้นในช่วงนี้มันยากที่เราจะกลับไปค่ะมันไม่มีทางที่ เด็กจะสู้คนที่เขาทำงานอย่างต่อเนื่องได้ไม่มีทางสู้เขาได้เลยอะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการเวทเลือก น้ำหนักของความสำคัญของชีวิตของแต่ละคนที่มันไม่เหมือนกันแล้วมันน่าเคารพทุกแบบอะค่ะเพราะอย่างคนที่เขาเลือกงานเขาก็ต้องเสียสละชีวิตครอบครัวเขาเพื่อทำงานซึ่งเขาก็สามารถสร้างงานผลงานดีๆที่มันแบบน่าจดจำ ให้ประเทศไทยอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากนะสำหรับนักแสดงอย่างเองนะรู้สึกว่ามันก็ดีทางเลือกที่เขาเลือกอย่างเงี้ยค่ะหรือทางเลือกที่เราเลือกมันก็ดีเพราะว่าเอ็กก็ได้แบบเลี้ยงลูกในวัยที่เราแข็งแรงมากๆแล้วลูกก็เติบโตมาแล้วเราสามารถแบบ มั่นใจกลับไปทำงานได้แต่ถามว่างานของเองอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะไป perfect ได้เท่ากับคนที่เขาเลือกงานอย่างเงี้ยเรามันเป็นน้ำหนักที่มันต่างกันในการเลือกใช่ค่ะซึ่งทั้งสองแบบมันก็ perfect ทั้งสองแบบ